ไปวันอะไรนะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เฮ้ย วิชาห้าโมง
วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวนะคะอ่ะโอเคค่ะ
ห้าโมงแล้ว
เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนอะไรเอ่ย มาเดากันดีกว่า
ค่ะ
อ่า
เดาได้
นะคะ
อยู่ในการบ้านเลยครับ
อ่า วันนี้เราจะมา
ผักผลไม้
เรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์
สวยมากเลยค่ะครูเอามาจากไหนหรอคะ
อ่า วันนี้ไม่ไม่มีหน้าค่ะ
การบ้าน
ให้เตรียมกระดาษอย่างเดียวนะคะลูก กระดาษเตรียมเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่อง หน่วยการเรียนรู้ผักและผลไม้นะคะ
เรื่อง
เมื่อวานนะคะเราเรียนเรื่อง
ชอบแตงโมด้วย
เมื่อวานเราเรียนเรื่องผักไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องเรียนเรื่องผลไม้นะคะ
แต่ว่าแตงโมนะคะ
อ๋อ ต้องดูก่อนคุณลูก ต้องดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ ก่อนที่เราจะมาทำงานเรามาเล่นเกม
แอเรียลค่ะ
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
แอเรียล
มา เรามาเล่นเกมกัน
หยุด
อ่ะ เกมนี้ให้เด็กๆนะคะ ทายผลไม้ว่าผลไม้ที่คุณครูเหมียวถามนั้นคือผลไม้อะไร อ่ะ ฟังคำถามดีๆนะคะ อะไรเอ่ย มีตารอบตัว บนหัวมีใบ
ปลารส
กินแล้วชื่นใจ เนื้อเหลืองชุ่มฉ่ำ
ปลา
อะไร
รส
ใครนะ ใครตอบนะ
สับปะรดค่ะ
สับปะรด
สับปะรด
อ่าสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย
สับปะรด สับปะรด
ใช่ แน่ใจนะ แน่ใจนะ
สับปะรดค่ะสับปะร
ใช่ค่ะ
ด
อ่า สับปะรดถูกต้องค่ะลูก สับปะรดนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีตาอยู่รอบตัวนะคะ บนหัวก็จะเป็นใบนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ รสชาติของสับปะรดก็จะเป็นสีเหลือง มีรสเปรี้ยวหวานๆนะคะ กินตอนยิ่งเอาไปแช่เย็นแล้วก็มากินตอนร้อนๆนะคะ ยิ่งรู้สึกชื่นใจนั่นเองค่ะ อ่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
คุณครูค่ะเว คุณครูค่ะเวลาหนูกิน เอ่อ ผลไม้อันเนี้ยเวลาหนูแสบปากตลอดเลยเพราะว่ามันเปรี้ยวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องต้องกินอันหวานๆนะคะ มันมีอันที่หวานๆด้วย อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง เตรียมตัวกันหรือยัง
ทำไมไม่ให้ teacher มา
ข้อที่สอง
ตอนเรียนที่คุณครูสอนด้วยเหรอ
อะไร อ่า เตรียมตัวยัง อ่า อะไรเอ่ย เปลือกเขียว เนื้อแดง เม็ดแห้งสีดำ เนื้อในชุ่มฉ่ำ กินแล้วชื่นใจ
แตงโม
แตงโม
อะไรนะ
แตงโม ค่ะ
แน่ใจนะว่าแตงโม
แตงโม
แน่ใจหรือเปล่า อ่าเรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่า
และตอนนี้หนูก็
คำตอบนะคะ คือ แตงโมถูกต้องค่ะ แตงโมนะคะ เหมาะเป็นผลไม้ในฤดูร้อน หากเด็กๆจะกินนะคะ ก็คือต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ หรือจากนั้นก็คือหรือถ้าจะกินต้องผ่านะคะ แล้วกินเฉพาะเนื้อที่เป็นสีแดงๆ เมล็ด
เรา
แตงโมเราไม่กินนะคะ
เด็กห้าม หั่นเองค่ะ
เราไม่กินเม็ดแตงโมสีดำๆนะคะ
เพราะว่าถ้าเด็กหั่นเองมีดมีดจะบาดมือ
<laughs> โอเคค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า อ่า หมดแล้วมีแค่สองข้อ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของผลไม้ว่า
ซ่า
ผลไม้นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า เด็กๆรู้จักผลไม้ชนิดนี้หรือเปล่าคะ
หนูชอบแอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิ้ลค่ะ
อ่า เรารู้ว่าแอปเปิลนะคะ มีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวด้วย ถ้าเด็กๆเคยเห็น แต่เราไม่รู้ว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างนั้นเรียกว่าอะไรบ้าง วันนี้
มี
เรามาดูกันดีกว่า
แบบ ได้กินเลยแล้วก็มีแบบให้ผู้ใหญ่หั่นให้
อันแรก อันที่คุณครูชี้คือส่วนเด็กๆรู้จักไหมคะ อันสีแดงๆ ส่วนสีแดงๆ
เปลือก
เปลือก อ่าถูกต้องค่ะ
เปลือก
สีแดงๆนะคะ ที่อยู่นอกสุดเรียกว่าเปลือก เปลือกบางชนิด
แต่แอปเปิ้ลมันจะเปรี้ยวด้วยนะคะคุณครู
มีแบบหวานด้วยค่ะ อุ่นใจ อ่า เปลือกนะคะ
มีเนื้อด้วย
เปลือกมีทั้งกินได้และกินไม่ได้ อย่างเช่นแอปเปิลกินได้ไหมคะ เปลือก
กินได้ค่ะ
อ่าแล้ว
ชานี้มันจะกินไม่ได้แต่บาง
แล้วเปลือกทุเรียนล่ะเปลือกทุเรียนกินได้ไหมคะ
ได้ ไม่ได้เปลือก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
กินไม่ได
แอปเปิ้ล
ค่ะเดี๋ยว้มันทิ่มปากค่ะ
อร่อยมาก แล้วไม่มีเม็ดด้วย
ทุเรียนปากเอา
อ่าถูกต้องค่ะ
ประเทศ
เรากินเปลือกทุเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุเรียนมันเป็นหนามนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้สับปะรดก็กินไม่ได้นะคะ
ไม่ชอบทุเรียนเลย เพราะว่ามันมันมีแต่แหลมคมแหลมแหลม
แต่เนื้อข้างในอร่อยนะ อุ่นใจ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบที่สองกันดีกว่า ส่วนประกอบที่สองข้างในเรียกว่าอะไรคะ เนื้อสีขาวๆ อันสีขาวๆเรียกว่าอะไรคะ
เนื้อแอปเปิ้ล
ไม่รู้ค่ะ
เนื้อนะคะ เป็นส่วนเนื้อของแอปเปิล อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นส่วนเนื้อนะคะ คือส่วนที่เรารับประทานนะคะ ซึ่งในของแอปเปิลเนี่ยก็คือเป็นเนื้อสีขาวๆข้างในนะคะ อ่า โอเคค่ะ ส่วนต่อไป
แช่ตู้เย็นมันมันจะไม่สามารถกินได้ทั้งวันเลย ถ้าแช่ได้ ถ้าแช่จะได้กินทั้งวันเลย
กินได้ทั้งแบบแช่แล้วก็ไม่แช่ค่ะ อุ่นใจ โอเคค่ะ เรามาดูส่วนประกอบต่อไปกันเลยนะคะ อันข้างในสีดำๆเรียกว่าอะไรคะ
อะไรตอบ
เมตร
เม็ด
เม็ดแอปเปิ้ล
เนื้อได้ไงจำจำ
ข้างในคือ เมล็ดนั่นเองค่ะ
เมล็ด
ข้างในเมล็ดนะคะเอาไปรับประทานอาหาร
เรียกเมล็ด
ที่
นะคะไม่ได้นะคะแต่บางชนิดก็สามารถรับประทานได้นะคะ
บ้านหนูหนูก็ชอบกินนะ เพราะว่ามันไม่มีเม็ดเลยแล้วก็อร่อยด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
หนูชอบ อ่ะ
สำหรับเมล็ดนะคะ เวลาเขาจะเอาไปปลูกเป็นต้นใหม่นะคะ เขาจะนำส่วนเมล็ดเนี่ยไปปลูกลงดินก็จะกลายเป็นต้นแอปเปิลต้นใหม่นะคะ แต่บางชนิดเนี่ย
ให้เราดูต้นแอปเปิ้ลไหม
ก็คือ อ่า อย่างเช่นบางชนิดอย่างเช่นคุณครู
หนูเคยน้องหนูเคยเห็นด้วยค่ะหนูเคยฝันด้วย
โอ้มีฝันจินตนาการกว้างไกลนะเราเนี่ย อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะคะ เมล็ดนะคะ บางชนิดกินได้ อย่างเช่นเม็ดขนุนเนี่ย ถ้าเอาไปเผาไฟอะกินได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ควรกินนะคะ เราไม่ควรกินเมล็ดนะคะ ควรเอาไปปลูก
ใช่ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเด็กๆเด็กๆนะคะ
เอาไปปลูกที่โรงเรียนก็
เจอเมล็ดเด็ก ๆ เอาไปปลูกลงดินนะคะ
มี
ก็จะเป็นต้นใหม่ อ่ะ ต่อไป
ต้นก็เอาไปปลูกด้วยค่ะเมล็ดส้ม
ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่ดีเสียงนะไม่ ยังไม่ใช่หรอก
ส่วนนี้เรียกว่าอะไร
โตแล้ว แล้วส่วนสตรอเบอรี่ก็ต้อง
ไม่ใช่
สตรอเบอรี่
ให้ มีกระถาง
อ่ะมีใครรู้บ้างคะ
ก่อน
ส่วนนี้คือส่วนอะไร สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
ส่วนเมล็ดค่ะ
เมล็ดเอาไปแล้ว
ก้าน
นี่ค่ะ ส่วนเนี้ย
ก้านพูดดิ
ก้าน
ส่วนเนื้อแข็งค่ะ
ตรงนี้นะคะเรียกว่า
ส่วนก้านค่ะ
ก้านนะคะ
ก้าน
ก้านนะคะก็คือเป็นส่วนที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างตัวผลไม้กับตัวต้นใหญ่นะคะ
ไม่เป็นไรแต่ลูกแต่โดน มองนู่นแล้ว อยาก
เวลาตอนที่ผลไม้เรายังเป็นลูกเล็กเป็นยังเป็นลูกเล็กๆอยู่เนี่ย อาหารสารอาหารก็คือผ่านมาทางก้าน ก็คือต้นไม้เนี่ยก็คือให้สารอาหารผ่านทางก้านนะคะ อาหารก็จะมารวมตัวกันที่ผลแล้วผลไม้ของเราก็จะค่อยๆเติบโต โต จนกระทั่งเป็นผลไม้ที่เด็กๆรับประทานกันนั่นเองค่ะ
สลับชื่อชื่อกันหยอหรอเนี่ย
นะคะ ส่วนก้านกินไม่ได้นะคะลูก
ตอน
อ่ะ
นี้แต่มะนาวไม่ก็โดน
อัน อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรสีเขียวๆเนี่ย
ใบ
ใบ
ไปค่ะ
ถูกต้องค่ะส่วนใบนะคะ
บายค่ะ
อันนี้เป็นส่วนใบของผลไม้นะคะ
ไม่ค่อยได้เห็นใบหน่อย
บาย
อ่า
นะคะ
ตรงนี้ส่วนใบนะคะ
ทำไมเวลา กินมันจะไม่มีแล้วทำไมเวลา
อ่า โอเคค่ะ เด็กๆรู้จักส่วนประกอบทั้งหมดของผลไม้แล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าผลไม้มีประโยชน์อะไรบ้าง อ่า ผลไม้นะคะจัดทั้งผลไม้นะคะจัดเป็น อยู่ในหมวดวิตามินนะคะ คือหมวดที่สี่นะคะ หมวดนี้ หมวดผลไม้หมวดที่สี่นะคะ หมวดที่สี่มีชื่อว่าวิตามินนะคะ อ่า เห็นไหม เมื่อวานที่เราเรียนกันนะคะ เกลือแร่นะคะ จะอยู่ในส่วนของหมวดที่สามที่เป็นผักเห็นไหม ผักจะอยู่ส่วนที่สาม คือหมู่ที่สามหมู่เกลือแร่
หนูขอ ว่า
แต่หมู่ที่สี่
แอปเปิ้ลก่อนนะคะ
แบบของโน้ต
แอปเปิลก็อยู่ในในหมู่วิตามินเหมือนกันค่ะ อ่ะ
ก็ค้างเลยไม่ติดเลย
ต่อมานะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
หมู่ที่สี่วิตามินนะคะมีประโยชน์ช่วยบำรุงสุขภาพและป้องกันโรคต่างๆทำให้ร่างกายของเด็กๆรู้สึกสดชื่นแถมที่สำคัญผลไม้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยงามนะคะทำให้ตาของเราชัดเจนมองมองสายตาชัดแจ๋วเลยแล้วก็ทำให้เหงือกและฟันของเด็กๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ
อ่าเอายัง ชื่อ
อย่างเช่นถ้าเด็กๆไม่กินเปลือกส้มเออไม่ใช่เปลือกส้มถ้าเด็กๆไม่กินส้มส้มเนี่ยมีวิตามินซี ซึ่งช่วยป้องกันเรื่องเลือดออกตามไรฟันถ้าเด็กๆไม่กินส้ม โตขึ้นไปเด็กๆก็จะเลือดออกท่วมฟันเลยฉะนั้นถ้าไม่อยากเลือดออกเด็กๆต้องกินส้มนะคะผลไม้ชนิดอื่นๆก็ช่วยในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกัน
กินอาหารเยอะๆหรือว่ากินนม
หนูชอบกินต้มนะหนูก็กินทุกวัน
อย่างเช่น อ่าอย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ช่วยทำให้เราผิวพรรณดี
หนูชอบกินนม หนูชอบ กินนม
นะคะ
เออหนูชอบกินนม
นะคะ ผลไม้นะคะได้แก่ได้แก่อะไรบ้างผลไม้ที่ครูพูดถึงก็ได้แก่มะละกอ
นม
กล้วย ส้ม มะม่วงฝรั่งสับปะรดนะคะ
วัว ครับ
มะละกอกล้วยส้ม
โอเคค่ะ
แอปเปิ้ลหนูค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกมากมายอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ตอนที่ก่อนจะเริ่มคลาสนะคะมีคนพูดถึงกีวีนะคะกีวีก็เป็นผลไม้นะคะ
คุณครูค่ะหนู
แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยถ้าเด็กๆอยากรู้จักผลไม้เพิ่มขึ้นสามารถลองไปหาดูได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆทำเรื่องส่วนประกอบของผลไม้นะคะเตรียมกระดาษขึ้นมาเลยอ่าเขียนข้างบนเลยค่ะลูกว่าส่วนประกอบของผลไม้อ่าเขียนตามเลยค่ะลูก
ส่วน
อ่าเขียนเลยค่ะคนไหนกลัวเบี้ยวนะคะ
ส่วน
เตรียมไม้บรรทัดขีดเส้นนะคะจะได้คัดตรงๆสวยงาม
ของผลไม้
เมื่อกี้นะคะเราเรียนเรื่องส่วนประกอบของผลไม้นะคะก็ให้เด็กๆวาดรูปอ่าอย่างเช่นคุณครูเหมียววาดอะไรเนี่ย
เลยค่ะ
ส่วนประกอบ
คุณครูเหมียว
หนูอยากวาดแอปเปิ้ลค่ะ
อ่าวาดแอปเปิลนั้นวาดเหมือนคุณครูเหมียวเลยค่ะวาดแอปเปิล
ต้ม
นะคะ
แอปเปิ้ลเนี่ย
ส่วน
นะคะนี่โค้งฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็โค้งฝั่งหนึ่ง แล้วก็วาด
ส่วนประกอบของผลไม้
ข้างในอีกอันหนึ่งนะคะจะได้มีเนื้อข้างในกับเปลือกข้างนอกนะคะ
วอแหวน วอแหวน
แบบนี้
เอาวาดวาดต้นเลย ดูเขา
หนูไปเอา
วาดตามคุณครูเลยค่ะ
สี แดง
เออเขาบอกว่าห้ามวาดตาม
เขาบอกให้วาดตามคุณครูเขาจะให้วาดส่วนประกอบของผลไม้
นะคะ เวลาวาดวาดวงกลมครึ่งหนึ่งแล้วก็วาดวงกลมอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็วาดข้างในซ้ำนะคะเพื่อที่จะได้
โอ้
หนูเอาสีแดงมาแล้วค่ะจะได้เข้ากับ
แบ่ง
ไปไป
เปลือก
ดีค่ะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน หลังจากวาด ตัวเปลือกและผล
โอตี
แล้วตัวเนื้อข้างในแล้วนะคะ เราก็วาดก้านค่ะ เด็กๆก็วาดก้าน
เดี๋ยว
นะคะ
อ่าแล้วเป็นก้าน ก้านนะ
วาดใหญ่ๆนะคะลูกตอนระบายสีจะได้สวยงาม
ยังยังเดี๋ยวก็ให้ให้ดูก่อนเดี๋ยวตามครู
วาดตัวอะไรล่ะ
ส่วน
ชั้นอีส่วนเปลือกนี่ขีดอีกไหมเขามีสองขีด
กลับมาดีกว่า
เข้าเข้า
วาดด้านหลัง
ไป
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังกันแหละ
เนี่ย
อ่า
หลังจากเด็กๆวาดก้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ วาดใบด้วย
ยังลบลบดิอย่างนี้
วาดก้านแล้วก็ต้องวาดใบ
ใบ ใบไม้
ใช่
ใบ
เราต้องมีใบไม้ด้วยนะคะ
หนูวาดใบไม้แล้วค่ะ หนูก็จะมาทับเปลือก สีแดงเปลือก เปลือกต้องเป็นสีแดง
เดี๋ยว
คนละชั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณครูเหมียวยังวาดไม่เสร็จ
นี่จะมาจะติดกันแบบ
เดี๋ยวมันเละเทะนะคะ อ่าวาดก้านวาด ตอนนี้เรามีเปลือกข้างนอกแล้ว มีเนื้อข้างใน
ต่อ
มี
หนู
ก้าน มีใบ นะคะ ใบไม้ และสุดท้ายก็คือ เมล็ดค่ะ
พอเราจะละอะละ
เห็นไหมมีเมล็ดด้วย
มีเมล็ดข้างใน
ไม่เอามาเลยได้ไหมคะหนูทำเปลือก เห็นไหมคะ เพราะว่ามัน
สอง
หนูไม่เคยเห็นเลยปกติหนูกิน
เท่าเท่ากัน
ก็จะให้ยายหั่นให้ค่ะเวลาแม่แม่ไปทำงาน
แต่ว่าเวลาหนูเวลาอุ่นใจกินแตงโมแตงโมอุ่นใจก็ต้องเห็นเมล็ดเห็นเมล็ดของของ
เวลา
พอ
ของแตงโมใช่ไหมอันนั้นแหละค่ะที่เรียกว่าเมล็ด นะคะ แต่ถ้ายังอยากเห็นเมล็ดอันอื่นๆของผลไม้ชนิดอื่นก็ลองถาม อ่าลองขอคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงสำหรับสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่เมล็ดก็จะมีมาหลายเมล็ดมากเขาจะอยู่ข้างนอกนะคะอันนั้นเขาจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะเมล็ดเขาจะเป็นอันเล็กๆที่เป็นรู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 อันนั้นแหละค่ะคือเมล็ดของเขา
ค่ะห มีเพราะว่าเพราะว่ากล้วยเขามันเล็ดไม่ได้น้อยเมล็ดเยอะมากส่วนประกอบ
กอ
อ๋อ นั้นเราก็วาดแอปเปิลแล้วกันเพราะแอปเปิลมีเมล็ดแค่แค่แค่สองเม็ดเองนะคะ
ก็เอาไปเปลี่ยน
อ่า
แล้วก็เตรียม
ของ
โอเคค่ะ จากนั้นคุณครูเหมียวก็ ชี้ส่วนประกอบบอกว่าส่วนละส่วนประกอบแต่ละอย่างของคุณครูเหมียวเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ
อา
อย่างเช่นคุณครูเหมียวชี้ลูกศรไปที่ก้านนะคะ แล้วก็เขียนว่า ก้าน
จ้าเขียนตรงนี้ตรงนี้
กอไก่ไม้โทสระอา
เออมัน ใช่
นอหนู ก้านนะคะ กออานอการ ไม้โทก้าน อ่า เก่งมากค่ะโดนัท อย่าลืมนะคะ เขียนลูกศรเหมือนคุณครูด้วยนะคะลูก ลากชี้ตรงก้านซิ ชี้ตรงก้านก่อน แล้วก็เขียนว่าก้าน คนไหนกลัวลูกศรเบี้ยวนะคะ ใช้ไม้บรรทัด
ไม้คะ
ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ
ลากไปตรงกลาง ขีดไปเลย
ต่อมาส่วนที่สองนะคะ
ถึงเนี่ย พอ
ใบ
มา ไปเขียนตรงนี้
ใบ
เห็นบรรทัดนี้ ละก็เถิบไปอีกหน่อย ไม้ม้วนแต่ละไอไม้ม้วน
อ่าสระไอไม้ม้วน
ลากไป
บอใบไม้ บอ ไอ
พอ
ใบเก่งมากเลยค่ะลูกโดนัท
ไม่
อ่ะเขียนใบด้วยค่ะลูก เขียนแบบนั้นนะคะ เขียนไปเรื่อยๆเลย อ่า ของของโดนัทเขาเขียนกรอบให้คุณครูด้วย เวลาระบายสีจะได้สวยๆเนาะ โอเคค่ะ
อืม
ไหนดูของคนอื่นซิ มีคนอื่นไหน อ่า มีคนอ่าไหนของดูซิ
อืม
โชว์มาแวบๆ โชว์มาแวบๆ
อ๋อ
นะคะ อ่า โอเคค่ะ
ซ้ายขวาขึ้น
หลังจากเขียนคำว่าใบเสร็จแล้วต่อไป ชี้ไปที่เนื้อข้างในค่ะ เนื้อสีขาวๆ
ไหน
ชี้ไปและเขียนว่า เนื้อ
ตรงนี้ก็ได้
เนื้อนะคะ นอ เอือ เนื้อ ไม่โท
โอ้
เนื้อ นะคะ มีสระเอ
หนูหนูก็มีตัวนี้นะคะ
อื
มีนอหนูสระเอือ แล้วก็ไม่โทค่ะ
หนูมีตัวนอนหนูมีชื่อหนูด้วยค่ะ
ตรงสระอีเลย
โอเคค่ะ
ออา
เนื้อนะคะ เก่งมากค่ะลูกโดนัท
อ่า
อ่ะ
ตรงกลาง
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งต่อมา ชี้ไปที่ข้างนอกสุดค่ะ ข้างนอกสุด
ตรงนี้
ข้างนอกสุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้
เปลือก
เขียนว่า เปลือก
นี่บรรทัดนี้สระเอ
เปลือกนะคะ ปอเรือ
อ
ปอลอเอือเปลือ ปอลอเอือกอเปลือก นะคะ
ตอลอ
มีปอปลาลอลิงสระเอือ กอไก่
สี่
นะคะ
ไก่
เปลือกนะคะ
ลออ ออ่างไก่
คำนี้ยาวนิดนึงนะคะลูกเขียนสวยๆนะคนไหนไม่สวยใช้ยางลบนะคะลูก คุณครูเหมียวเดี๋ยวคุณครูเหมียวอ่านไม่รู้เรื่องนะ
ชี้ให้ดูให้คนดูเสีย
อ่า โอเคค่ะ
ชี้ไปเลย
ถ้าเด็กๆกลัวว่าภาพไม่สวยวาดใหม่ได้นะคะลูกเดี๋ยวดูย้อนหลังแล้ววาดใหม่ได้นะ คุณครูเหมียวเอา
แล้วดูเพื่อนด้วยนะคะ
คุณครูดูของทุกคนค่ะนะคะคนไหนส่งงานมาคุณครูเหมียวดูหมดนะคะ อ่าต่อไปส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ
อ่ะตรงนี้
ชี้ไปที่ข้างในสุดเลยค่ะ ชี้ไปที่ข้างในสุด
ก่อนเมล็ดก่อน
และเขียนว่า
สระเอือ
เมล็ด
ตรงนี้ให้มันติดติดเดี๋ยวมันไม่พอ
เมล็ดอยู่ข้างในสุดนะคะ เอาไว้ปลูกพืชถ้าเด็กๆอยากจะมีต้นใหม่นะคะอยากจะมีต้นไม้เยอะๆมีต้นผลไม้เยอะๆเด็กๆก็เอาส่วนเมล็ดที่เด็กๆรับประทานออกเนี่ยเอาไปปลูกนะคะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ปลูกเลยนะต้องเอาไปผึ่งแดดผึ่งลมก่อนให้แห้งก่อนแล้วจากนั้นค่อยเอาไปปลูกนะคะลูกอย่างเช่นเมื่อวานที่มีคนวาดฟักทองมาให้คุณครูเนี่ยเราต้องเอาเม็ดฟักทองข้างในเนี่ยไปล้างน้ำผึ่งลมให้แห้งก่อนแล้วถึงจะค่อยปลูกได้นะคะไม่ใช่กินเสร็จปุ๊บใส่ดินไม่ได้นะคะลูก
บอเด็ก
บางทีมันก็มีขนมด้วยค่ะ
ถ้าเป็นขนมมันน่าจะกินไม่ได้แล้วค่ะเพราะมันโดนความร้อนมาแล้ว
แต่เล็ก
นะคะ อ่า คนวาดเสร็จแล้ว
ลอลิงตัวเล็ก
อ่าคุณครูเหมียวก็ระบายสีค่ะก็คือคุณครูเหมียวระบายสีแดงข้างนอก
ๆเดียว
แล้วข้างในอ่ะถ้าเด็กๆไม่ชอบสีขาวเด็กๆใช้สีเนื้อนะคะใช้สีเนื้อระบายข้างในหรือถ้าเด็กๆอยากถ้าให้อยากให้สมจริงใช้สีเนื้อนะคะแต่ถ้าคนไหนไม่มีสีเนื้อก็ปล่อยให้เป็นสีขาวก็ได้นะคะ วาดเปลือกสีแดง
มีที่บ้านค่ะแต่จะเป็น สีสวยมาก
อ่า แล้วก็มีก้านสีน้ำตาล ก้านใส่สีน้ำตาลนะคะ
ไม่ลาย
ใบไม้สีเขียวนะคะเดี๋ยวเด็กๆค่อยระบายทีหลังได้นะคะ อ่าโอเคค่ะ
ยา นะ
แล้วก็เมล็ดของคุณครูแล้วแต่นะคะ จะวาดสีน้ำตาลสีดำได้เหมือนกันหมดนะคะ
เอาใครเขียนตัวพวกนั้นอ่ะ
ก็มัน
อะไรเขียน
โอเคค่ะ
ก็มันต้อง
สีดำอยู่แต่อยู่ข้างบนห้องพระ
ลบออก
อ่าหลังจากที่เด็กๆนะคะ
ต้อง
วาดส่วนประกอบของผลไม้เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ
ตา
เขียนชื่อจริงด้านล่างสุดนะคะ เขียนชื่อจริงตัวเองด้านล่างนะคะ เห็นไหมคุณครูเหมียวมีบรรทัดด้วยนะคะ ก็เขียนชื่อจริงไป
หนูขีเขียนชื่อของภาษาอังกฤษหนูได้ไหมคะ
เด็ก คน คน
เอามาม้วนไหนอยู่ข้างบน
อ๋อเขียนเป็นภาษาไทยค่ะลูก อันนี้เราจะฝึกเขียนชื่อเป็นภาษา
ออกมา
เดี๋ยว
ไทยกันนะคะ
ที่ภาษาไทยไม่ได้
ต้องก็ไปเอ่อเดี๋ยวอุ่นใจลองถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ
โอ้
เพราะว่าอันนี้คุณครูอยากดูว่าเด็กๆเขียนชื่อตัวเองเป็นอย่างไรนะคะ
จับ
อันนี้เป็นวิชาภาษาไทยเราก็จะเขียนเป็นภาษาไทยนะคะอ่ะ
พอหนูประเทศ
เขียนชื่อนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายเขียนขึ้นต้นด้วยดอชอเด็กชายนะคะ ถ้าเป็นแบบ ผู้หญิงก็เขียนตามภาพนะคะ คือดอยอแล้วตามด้วยชื่อจริงนะคะ
ไม่มีเปลือกของหนูไม่มีเม็ด มีแค่ส่วนประกอบมีแค่นี้
นะคะ ต้องวาดแบบนี้นะ คุณครูจะได้รู้ว่าตรงไหนคือเนื้อตรงไหนคือเมล็ดนะคะ อ่า
เมล็ดเดี๋ยวจะวาดเมล็ดมีคนเอาออกมาด้วยค่ะ
ชอช้าง
มันมีคนเอาออกมานี่ไง
โอเคค่ะหลังจากเขียน
เว้นวรรค
ชื่อจริงเสร็จแล้วเด็กๆ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ เขียนชื่อจริงเสร็จแล้วเด็กๆต้องเขียน เขียนนี่ เอ่อ เขียนเลขที่ด้วยนะคะ
งอหนู
อ่ะ คุณครูเหมียวเลขที่ศูนย์นะคะ อ่ะ สมมุติคุณครูเหมียวเลขที่ศูนย์ คุณครูเหมียวเขียนเลขศูนย์ข้างบน มุมกระดาษ
หนูเลขที่สี่ค่ะเลขที่
อ๋อโดนัทคะ เขียนนามสกุลด้วยนะคะลูก หนูต้องเขียนนามสกุลด้วยนะคะ นะคะ ถ้าเขียนไม่เป็นถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ว่านามสกุลเขียนยังไง
ช้าง
เพราะว่าเด็กๆต้องเขียนชื่อและนามสกุลเป็นแล้วนะคะ อ้าว
ทอ
โอเคค่ะ
ทางนี้ยัง ห่างไปไม่ได้ยังไม่ใช่นามสกุลอย่างนี้เข้ามาใกล้ๆ
หนูเขียนเลขที่เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ทอทง
โอเคค่ะ ก็ คนไหนที่ทำไม่ทันนะคะ สามารถไปดูคลิป เดี๋ยวคุณครูเหมียวจะส่งคลิปไปในกลุ่มนะคะ หลังจากที่ระบายสีและคัดให้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องถ่ายรูปนะคะ ลงไปในกลุ่มไลน์เพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจสอบว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่า นะคะ เอาให้สวยงามเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูเหมียวขอลาไปก่อนนะคะลูก
ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมส่งงานแล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อด้วยนะคะ
บายเมนโยคุด้วย บายเมนโยคุด้วย
อย่าลืมเช็คชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ คุณครูเหมียวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่
ครับ
บ๊ายบายเมนโยคุด้วย
ะ